สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทายนะคะสำหรับงานวันนี้ก็จะเป็นงานส่องตะกอนนะคะ เป็นงานโบราณสะสมนะคะ สวยมากๆค่ะ ชิ้นนี้สำหรับใครที่ชอบอาเอาไปตัดชุดสามารถตัดชุดได้หนึ่งชุด หรือว่าใครจะเอาไปนุ่งแบบหน้านาง ชายพกก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นผ้ายาวสามเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เป็นงานโบราณสะสม เนื้องานสวยนิ่มมากค่ะ ใช้ไหมบ้านไหมน้อยทางพุ่งนะคะ ตอตีทอตีเกลียวแล้วก็สองเส้นนะคะ เนื้องานนิ่มสวยมากค่ะ เป็นไหมน้อยเส้นเล็กมากๆ ควบสองเส้น เป็นเส้นยืนนะคะ แล้วเจ้าของงานบอกว่างานชิ้นนี้เป็นงานย้อมสีธรรมชาติจากมะเกลือ การย้อมสีจากมะเกลือนั้นก็จะออกเป็นสีกรมดำแบบนี้นะคะ เนื้องานสวยมากๆค่ะ อาบน้ำยาแล้ว สีไม่ตกด้วยนะคะ สีละมุนสวยเพราะว่าบนท้องผ้านั้นจะมีสีแดงแล้วก็มีสีเหลืองนะคะ ออกเหลืองทองทองงดงามมากๆค่ะ เวลาเจอแดดนั้นจะสวยมากเพราะว่าพื้นนั้นจะเป็นสีกรมโดยการย้อมด้วยสีธรรมชาติมะเกลือนะคะ ราคาวันนี้ลดพิเศษไปเลยนะคะ ใครจะเอาไปตัดเป็นชุดก็ได้ค่ะ เพราะว่าผ้ายาวสามเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ไม่แบ่ง เพราะว่าเป็นงานที่เอาไว้สำหรับการตัดหรือว่าใครจะเอานุ่งแบบหน้านางชายพกก็ได้นะคะ สวยมากๆ เพราะว่าเนื้องานนั้นเป็นไหมน้อยเส้นเล็กมากค่ะ เนื้อนิ่มพริ้วอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ชิ้นนี้เป็นลายเล็กๆนะคะ บนท้องผ้าเป็นสีกรมจากมะเกลือนะคะ เพราะว่าสายได้ข้อมูลมาจากเจ้าของงานนะคะ วันนี้ลดพิเศษไปเลยนะคะสามเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรลด สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ อาบน้ำยาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ สีไม่ตกด้วย เนื้องานสวยมากค่ะ เป็นไหมบ้านไหมน้อย ควบสองเส้นในการทอนะคะ ดูแน่นหนาแล้วก็นิ่มพริ้วมากๆค่ะ สอบถามได้ ราคาพูดคุยได้ค่ะ